ไม่ได้แวะ <laughs> กลัวไปที่อีกเจ้าค้าอีกลูกค้าเจ้าหนึ่งเนี่ย ไม่มีที่จอดรถไม่ได้แวะ ซื้อน้ำ ซื้อเครื่องดื่ม ก็นอนพออยู่นะเมื่อคืนนี้ก็6 ชั่วโมงอยู่นะ ลงไปเกียร์5 <laughs> เออ ยาแก้ปวดก็ไม่ได้เอาติดกระเป๋ามาด้วย เริ่มวัน <laughs> โอ้ย คิดถึงพี่ทุกวันอยู่เมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับปัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทัก กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักก็กลัวไม่น้อยใจ พี่สัญญาทำไมไม่แน่จริงหลายกว่าลิงนอคน ขวดก็ลืมทิ้งแล้วทิ้งอีกลืมแล้วลืมอีกอยู่หลังรถเต็มเลย <laughs> เริ่ม เดี๋ยวโดน มันลงเนินด้วยตรงนั้นน่ะเราไม่ได้เหยียบด้วยนะมัน อะไรนะความเร็วมันสูงขึ้นเอง 45 46 3 ทุ่มครึ่ง 8 9 10 นึกว่าถึงคิวเราแล้ว เดี๋ยวมันจะตัดนะคะ เดี๋ยวก็จะกดใหม่เนาะ ตู้ลุงตู้ลุง เหงามากอยากได้แฟนมาควง สาธุมีที่จอดรถหน่อยเถอะ อุตส่าห์มาไวอุตส่าห์ไม่แวะกลับบ้านไปกินข้าวหิวข้าว 55ไม่มีที่จอดรถ ไม่มีว่างเลย ในสุดคืออะไร รอให้เขา คันอื่นออกก่อน ไม่มีที่จอดเลย โอ้ยคุยกับลูกค้า <laughs> แกบ่นใหญ่เลย โทรศัพท์คุยกับลูกค้า แกบ่นให้บริษัทใหญ่เลยก็อีกสาขาหนึ่งอะเนาะ เขามารับแกไปดูแลตอนกลางวันที่ เหมือนกับบ้านพักคนชราแต่เป็นกลางวัน แล้ว เสร็จแล้ว จะเล่าดีไม่ดี <laughs> ไม่เล่าดีกว่าเนาะก็คือเขาบ่นให้ <laughs> โทรไปบอกเรื่องเวลานัดของเรานี่แหละนะว่าเดือนนี้จริงๆแล้วเธอมีเดือนละ4 ชั่วโมงเนาะแล้วทีนี้มันมี3 ครั้ง14 วันเนี่ย ต้นเดือนวันที่1วันศุกร์แรกศุกร์ที่14ศุกร์ที่15แล้วก็ศุกร์ที่31เนาะก็เลยจะถามว่าเธอจะเอายังไงจะเลื่อนไปอาทิตย์หน้าไหมจะได้เป็นแค่2 ครั้งถ้า3 ครั้งมันจะแพงไปสำหรับเธออะไรเงี้ยเนาะ แกได้โอกาสก็เล่าบ่นใหญ่เลยแล้วเราก็กำลังรอหาที่จอดรถอยู่เนาะ ก็บ่นใหญ่เลยบ่นให้เราฟัง <laughs> โอ้เนาะกับคนแก่แต่แกขี้บ่นนะแต่แกก็ใจดีนะไปทุกทีก็ติปหนักเหมือนกันเหมือนลูกค้าเจ้าเมื่อเช้านี่ก็ติปหนัก กินแต่น้ำไม่ได้กินข้าว ผมก็กระเซิงหมดไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย เหงื่อออกเหงื่อซกเลย มาดูซิว่าเราจะเหลือ อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่เดือนนี้ เพิ่งจะกลางเดือนเอง การใช้ข้อมูล เพิ่งใช้ไปนิดเดียวเองเหรอ มันก็ใช้ได้อีก <laughs> เอาไปตอบคอมเมนต์หน่อย อ้าวทำไมตอบไม่ได้ล่ะ <coughs> โอ้ยเนาะฝนก็ตกกระจกรถก็เปิดไม่ได้ สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ อ้าวลืม สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ สวัสดีมีความสุขค่ะตัวเอง สวัสดีมีความสุขค่ะตัวเอง
สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน สวัสดีพี่เล็กค่ะ สวัสดีพี่แมวนมัสการพระอาจารย์
สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะป้าจุก อยู่ไหนนอ ภาพหน้าจอ สมบัติ
โอ้ยร้อน โอ้ย
เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงมาจีบเรา เพราะว่าเขามีเมีย เพราะว่าเขามี เมีย งานดอกไฟมึงเลย แล้วจับแขน กับแฟนหลายคู่ เขาเป็นผม ดูแลใจ
ใจ
ทาง
ที่แตก
น้ำประพังและลวง งานดอกไฟปีนี้ เหงามากอยากมีแฟนมาควง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ คนสวยกว่า
อืม มีแต่คนสวยๆป้าจุกสวัสดีค่ะป้าจุกยินดีต้อนรับป้าจุกค่ะ พอไม่มีเสียงดนตรีก็เงียบเนาะ มันทำหน้าจอนี้ขึ้นมาทำไม YouTube Live Control Panel
โอ้ยปวดหัว หัวจะระเบิด
พูดออกมาได้ไง <laughs> พูดออกมาได้ไง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแมวประจุกทักทาย เหมือนจะได้อ่านคอมเมนต์เยอะ คุณสมใจ ชวนชิม โอ้ มาหลายคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากมายคุณสมใจ พี่วันวัน พี่วันFC วันวัน <laughs> วันอิ่มอิ่ม อ่านผิด ขอบคุณค่ะ พี่ชมพูน
ขอบคุณค่ะคุณ
น้องนิวัฒน์ขอบคุณมากมาย
ขอบคุณค่ะคุณ
โอ้ยมาเอาตอนท้ายแล้ว กว่าจะแต่งตัวเสร็จ กว่าจะโน่นจะนี่จะนั่นเสร็จ
นั่งดูหมอลำ สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ
ใครอยู่กับแอลบ้างตอนนี้ ห้าดวงตา
สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ
เปิดตาไว้กันหมดทุกคนเลยเหรอ เดี๋ยวจะรายงานผลเนาะ รายงานผลตอนนี้ที่ หน้ามอนิเตอร์เนี่ยกำลังมอนิเตอร์อยู่ว่าผลประกอบการเป็นยังไง สำหรับ
ขอบคุณค่ะคุณ
ค่ำคืนนี้
หวังว่าจะชอบนะคะ
ผลประกอบการของค่ำคืนนี้ก็มีอยู่ว่า สถานะการ stream ผู้ชม สูงสุดเนาะผู้ชมสูงสุดกี่คน6 คน คนที่6นี่น่าจะแวบแวบแวบมาชั่วคราว <laughs> น่าจะแวบแวบมาชั่วคราวแล้วก็ไป
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณ
5 คนตอนนี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ ผล รวมเป็นยังไง
ทักทายสวัสดีค่ะคุณ
ขอ รายงานผลสรุปผลประกอบการ
เครื่องนั้นคุณลุงนึกว่าเสียงเครื่องนี้คุณลุง เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
<coughs> ไลฟ์สดแบบเรียลไทม์มันขึ้นมาให้ยัง
ว้าวของวันนี้เหรอเนี่ย
ประจุกสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะประจุก
สุดยอด
ภาพชัดไหมภาพนิ่งไหมภาพนิ่งตลอดเลยนะภาพนิ่งมากเลย วิดีโอนิ่งนะวิดีโอนิ่ง
สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกัน
กล้องก็โอ้ เออ น่าเป็นอันอื่นไปเลย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
สวัสดีมีความสุขค่ะ อือยะ
โตรายงานผล
สวัสดีมีความสุขค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงนี่ 14 ชั่วโมง
ขอบคุณสำหรับการทักทายนะคะ
14 ชั่วโมง 30 นาทีอ้อมทำไมนานจังอะ วันอาทิตย์ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เวลารวมสูงสุด 5 ชั่วโมง 22 กำลังอัปเดต
สวัสดีมีความสุขค่ะ
เรียลไทม์
ดีใจนะคะที่แวะมาทักทายกัน
จำนวนการดู 40 55 55นี่คืออะไร55ชั่วโมงเหรอ55ชั่วโมงหรือ55คน น่าจะ55คน
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
นี่ชั่วโมง ที่แล้ว ข้อความแชท336 reaction ก็คือตอบ3คน ดูสูงสุดกี่คน ไม่ใช่6คน 18
สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ
12คนตั้งแต่เริ่ม12คน ผู้ชมที่ชมพร้อมกัน สูงสุด 6 คน
สวัสดีมีความสุขค่ะพี่ สวัสดีมีความสุขนะคะพี่
จะปรังจะเปรกจะเปรกจะปัง ได้ยินเสียงแอมมาอ๋อทำไมเนาะยอดรวมไลน์21แสดงว่ามีคนมากระหน่ำไลฟ์ให้เราหลังจากที่เราหลับไป
อืม นั่งดู
เอาอีก3 นาที
หมอลำ
หลับแล้วมั้งพระอาจารย์อ่ะ เจริญพรโยมแมว โหมดขั้นสูง
ปวดหัว
สิทธิ์เข้าถึงกลุ่มการเปรียบเทียบตัวกรองและแผนภูมิอื่นๆที่กำหนดเอง กำลังอัปเดตแบบสดๆ
เหงาเหงาถอดเสื้อหนาวให้กัน
จำนวนการดู55เองอะน้อยไม่ใช่ชั่วโม่ง
คิดถึงพี ทุกวัน
จำนวนการดู
หนุ่มเมืองเลย
55 เวลาในการรับชมอ๋อนี่ไง 41เวลาในการรับชมได้41ชั่วโมง
พี่เคยเอา ใจ
คืนนี้ หนูได้แค่41ชั่วโมง <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ได้41ชั่วโมงแหละ ผู้ติดตามไม่ได้เลย ไม่มีคนมาผู้ติดตามใหม่เลย คืนนี้เธอจะเศร้าแค่ไหน เมื่อคนรักเธอจากไป คืนนี้เธอจะเหงาแค่ไหน ใจฉันถามด้วยความห่วงเธอ โอ้เธอ เธอจะทำฉันได้ จากเธอมาที่ว่าไม่รั
<coughs>
ก
สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ
แต่อุปสรรคมันแสนมากมา
อืม สวัสดีมีความสุขค่ะคุณ
ย เหนื่อยทั้งกายเอา จำเนื้อร้องไม่ได้ เหนื่อยทั้งใจ เธอคงคล้ายกับฉันเหมือนกัน
วันนี้น่าจะช้าเพราะเสร็จลูกค้า
อีก1 นาที
ค่ะ
อยากลืมคนที่เคยทำ
เพราะเสร็จงาน 3 ทุ่ม
ให้เราเจ็บ
กว่าจะถึงบ้าน
ปวดร้าวระทม
ก็คงจะ 3 ทุ่มครึ่ง
ทุกอุรา หลอกลวงดวงใจเราดุจดังคน ไม่มีค่า กรำกลืนน้ำตาช้ำระทม ช้ำสุดช้ำแต่ก็ทน กรำกลืน ฝืนสุดฝืนจำต้องกลืน
สวัสดีค่ะคุณ
น้ำตา สู้ทนทำใจไม่อยากให้ใคร
สวัสดีค่ะคุณ
ได้รู้ว่า สุดท้ายเธอมานี้ฉันไป
ดีใจนะคะที่แวะมาทักทายกัน
จบลงกันที่ด้วยเธอมีรักคนใหม่ จะยอมช้ำใจ เศร้าตรอมตรม
เช่นกันนะคะ มีความสุขทุกๆโมงยามค่ะ
<coughs> เวลาในการรับชม 0.01 ชม 8 คนโอ้ทำไมน้อยจัง เวลาทำไมได้น้อยจัง
สวัสดีค่ะพี่สาว
โอเคค่ะ ทุกคน แอลจะปิดแล้วนะ แอลจะไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ ขอบคุณสำหรับดวงตาที่เปิดเอาไว้ให้ เพื่อนๆน่ารักมากเลย เจอกันที่บ้านฟ้า ถ้ามีใจก็ตามมา บ๊ายบายค่ะป้าจุกบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณป้าจุกมากมาย สิ้นสุดกันที รักที่มีแต่ตรม รักที่มีแต่ตรม คืนคม
งานดอกฝ้ายปีนี้เห็นพี่มา
จึงนั้น เริ่มต้นทีหลั